Marked a location.
พี่ไผ่อยู่กับใครเนี่ย
อยู่กับเบียร์
ไม่ใช่หมายถึงอยู่บ้านอะทำไมเสียงดังจัง
อยู่ร้านค้า
อ๋อไปนั่งเล่นร้านค้าค่ะ
อืม
Marked a location.
อยู่หลังหินทางขวามือ
ครับ
หลังหินขวามือเพื่อนสามสี่ห้า เบอร์สี่สามสี่ห้า
มันยิงคมเลยเนี่ย นั่นระยะไกลมันยิงกดหัวผมเลย
ระวังระวัง ผมมากผมมากยอมรับเลย มาตัวเดียวด้วยนะ
อืมคมมากเลย เห็นแล้วเห็นแล้ว
ยังไงออมวิ่งข้างหน้าหลังหินนะ อีกตัวหนึ่งทางขวามือ
อุ้ย เนี่ยดูดิเห็นนะเข้าหัวผมอีกแล้วเนี่ย
อ่า บอกแล้วคม รายงานไปเลย อยู่ใกล้ๆเพื่อนนั่นไง เดี๋ยวเราไป
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละตัวครับอันนี้มันตีพม่า
เอ๊ะตัวนี้ไม่ใช่ตัว
นู่นไง
พี่ว่ามันไม่กล้าออก นั่นไง นี่
อืม
ออมโปว่ะโปล็อก โอ้โหเธอทำอะไรของเธอวิ่งวน
<coughs> หาของค่ะอยากได้ของ
ไปเอาที่ศพมันหนีนะข้างบนข้างบนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ข้างบนยังอยู่ใช่ไหมครับ
อยู่
สโมกกูก็วิ่งเลยครับ
ยังไงมันวิ่งแบบโล่งจัดเลย
โอ้ยมือยังไม่นิ่งเลย
ยิงยิงขู่
อืม
อะ
<laughs> ชนะ <laughs> นี่
งงเลย
ดูชุดดูชุด